สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ พ้อกับผมอีกแล้วช่องHugDerChanel นะครับผม เมื่อวานนะครับผมหาสองฮังมันคือครับผม น้ำเผิ้งเกือบเต็มขวดนะครับ มื้อนี้ก็เลยมันนะครับ มันแฮงก็เลยว่าสิออกมาหาอีกนะครับ แต่ว่ามาฮอดแล้วล่ะ ข้างหลังนี่จอดรถไว้นี่นะครับ ข้างหลัง หาแล้วข้างหลังนี่บ่มีครับ ป่าไผ่ เสียดายแฮง ก็เลยเหลียวไปนำคลองเนี่ย มันเป็นคลองครับข้างๆ ก็เลยคิดว่าข้างหน้านี่สิมีนะครับ มีป่าไผ่พร้อม เป็นตามีมิ้มนะครับ เดี๋ยวผมไปแล้วครับผม บ๊ายบาย มาเด้อพี่น้อง มาซอยผมหาเด้อครับผม หาซอยกันนะครับ หลายตาดีกว่าตาเดียวนะครับ ตาเดียวสองตานี่มันหาบ่ค่อยเห็นหรอกครับ นี่ครับ มีกอไผ่อยู่นี่พอดีครับ มาลุ้นกันครับว่ากอนี้สิมีบ่พี่น้อง นี่มาฮอดแล้วก็ส่องมันที่นี่ พี่น้อง บ่ได้จัดฉากไว้เด้นี่ พ้อแล้วครับ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง หูย พ้อแล้ว แต่ว่าฮังเก่าครับ พี่น้อง มาช้าโพด มันฮ้างแล้วครับ โอ้ กอนี้มีครับ กอนี้ โอ้ เสียดาย เสียดาย ไปกันต่อครับพี่น้อง พู้นครับ มีกอไผ่อีกแล้วครับ ไปต่อ ไปต่อพี่น้อง กอไผ่ครับ กอไผ่ เป็นตามีอยู่เด้ครับ เดี๋ยวผมหาจะคาวก่อนเด้อ คันเห็นเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งครับ พี่น้อง มาเบิ่งครับ มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ ฮังบักใหญ่ครับ นี่ครับพี่น้อง หัวน้ำหวานบักเอฟเลยครับ เดี๋ยวผมตัดกิ่งไผ่กิ่งหยังเคลียร์ทางออกก่อน เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับ ใหญ่แห้งครับ ข้างนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่หัวน้ำหวานครับ หัวน้ำหวานปิดอีกแล้วครับปาด โชคดีแห้ง เดี๋ยวผมตัดเลยเด้อมันที่นี่ ตัดแล้วครับ ตัดแล้ว เดี๋ยวเอาให้เบิ่งข้างนอกครับ ข้างนอก ห้างใหญ่ครับ ห้างใหญ่ห้างนี้ ตัดให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้อบัดที่นี่ โอ้ น้ำครับ น้ำ ตัดแล้วครับ ตัดแล้ว ค้อนไง หนักคือเก่าครับ อู้ พี่น้อง พี่น้องเบิ้ง ออกมาเบิ้งพร้อมกันเด้อบัดที่นี่ ผมออกมาแล้วครับ เดี๋ยวดับธูปก่อนครับ รถใหม่ปลาเขาเจ้า พี่น้องเบิ้งพี่น้อง เดี๋ยวผมสิสั่นแม่ออกให้เด้อครับบัด โอ้ ขาด ด่างขาด แต่หัวน้ำหวานยังเต็ม ปิดเบิดเลยครับนี่ แต่ด่างขาดแล้วครับ คุณครับด่าง เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บใส่ตะกร้านะครับ ไปหาต่อก่อนครับ ข้างหน้ามีกอไผ่หลายเลยครับ เดี๋ยวสิย่างไปอีกครับ ข้างบนไปบ่ได้ครับ หกแห้ง นี่ครับ จากกอไผ่กอนี้ครับ สิมาหากอนี้ครับ สิมีบ่ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งซอยกัน อุ้ย นก อุ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว โอ้ คืออยู่ในเด้ อยู่เลิกเด้ครับ พู้นครับ นู่นครับ อยู่ประมาณนั้นครับ ต้องได้ถางอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมถางก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง ผมก็ได้ถางมาพอประมาณแล้วครับ เมียย้อนอยู่ นี่ครับ นี่นะครับ ฮังมิ้ม พอดีครับ มันต้องได้ปีนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมปีนขึ้นไป เดี๋ยวผมสิไปตัดนะครับ ขึ้นมาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง เบิ่งหัวน้ำ หัวน้ำไหลครับ หัวน้ำไหล หัวนี่ ฮังนี่ น้ำไหลครับ เดี๋ยวผมตัดแล้วครับ ตัดแล้ว ยิงค่ะ ตัดแล้วครับ โอ้ย คืออยู่เลิกแท้ละ เรียบร้อยครับ โอ้ มันคากิ่งพาครับ พี่น้องเบิ่ง งามครับ งาม หัวน้ำหวานแบบเปล่งๆ เลยครับ ฉ่ำๆ ครับ เดี๋ยวลงก่อนนะครับ พู้นครับ ขึ้นไปกอพู้น ย่างลงมา เดี๋ยวสิสั่นแมนออกครับ สวยงามครับ เดี๋ยวครับแสงบ่ค่อยมีอยู่ในห้องครับ ไปต่อกันครับ ย่างต่อครับย่างต่อ สิมีให้พี่น้องเบิ่งอีกจักครั้งบ่น้อ มีกอไผ่อีกแล้วครับกอนี้ เดี๋ยวผมลงก่อนครับลง โอ้บรรยากาศดีครับ ลมเย็นดีครับลม เดี๋ยวจะมีครับ ขึ้นไปนี่แล้วพี่น้องมีกอไผ่อยู่หั่น ช่วงหา พี่น้องเบิ่งครับพ้ออีกแล้วห้างหนึ่งครับ แต่ว่าอยู่ต้นไผ่คือเก่า โอ้ย เห็นแล้วเมีย แต่ว่าเอาคือเก่าครับ เดี๋ยวลงมือถางครับถางต่อ เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องเบิ่งหัวน้ำหวานครับ โอ้ยปิดเบิดทุกหูเลย ตัดแล้วเด้อพี่น้องตัดแล้วเด้อ เดี๋ยว โอ้พี่น้อง กรรไกรผมบ่เข้าเลย อ๋ออีกจักอึดใจ อันบ่เจ็บปานอกหักดอก แม่นบ่พี่น้อง <laughs> สุดยอดขาด โอ้ข้างในบัดทีนี้เรือข้างใน โอ้ ขาด ขาดเนี่ย งาใหญ่พอสมควรครับ ดีเด้มันเกาะอยู่งาเป็น แต่ไปเกาะอยู่งาตายนี่ผมบอกเลยว่าเมีย เพราะว่างาไผ่มันตายมันสิเหนียวครับ โอ้ มันสิมากิน โอ้ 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 เรียบร้อยเด้อพี่น้อง ออกมาแล้วครับพี่น้อง โอ้หันงาไผ่มันไปถืกหัวน้ำหวานผม โอ้ย เสียหายเลยเถอะ บ่งามเลย ไปสั่นทางล่างพุ่นแล้วครับ ผมสั่นเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับ เก็บครับบาด อุ้ย งามขนาด เอาเรียบร้อยเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้พอแล้วครับ ได้สามฮังให้พี่น้องเบิ่ง ผมก็สิกลับไปคั้นใส่ขวดคือเก่าแล้วครับ เอามาครับพี่น้อง คั้นน้ำผึ้งนำกันเด้อครับ มีสรุปแล้วพ้อสี่ได้สามฮังนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งแต่ละฮัง อันนี้ฮังที่หนึ่งครับ ผมเฮ็ดมันขาดนะครับ ตอนผมสั่นฮังด่างมันขาด หวานพอได้ครับ อันนี้ฮังที่สองครับนี่ อันนี้แบบหัวน้ำหวานแบบใหญ่เลยครับนี่ สุดท้ายก็ใหญ่คือกันครับนี่ พอได้ครับ พอได้ เดี๋ยวคั้นเลยพี่น้อง บ่เสียเวลาครับ ใส่ถุงมือจะเข้ากันครับ เอามาครับ พอละ ส่ำนี้แหละ บ่เสียเวลา คือเก่าครับ ผ้าขาวฟองสามชั้น รีดครับรีด เอาครับ เอาแม่มันออกก่อนครับ น้ำดีครับพี่น้องเอ้ย น้ำดีคือเก่าครับ ฉ่ำคือมื้อวานเลยครับนี่ ห้างนี้แสดงว่าต้องเต็ม ใส่นี่ต้องเต็มขวดพอดีเลยครับ มื้อนี้ไปลุยกอไผ่ล้วนๆครับ มีแต่อยู่กอไผ่เลย เอารีดฮังแรก ให้ใส่ขวดให้มันเต็มก่อนเด้อพี่น้อง เนาะ เต็มบ่พี่น้องว่าเต็มบ่ หลายโพดหลายโพด พอดีครับ พอดีพี่น้อง เต็มพอดีครับนี่ ถือว่าทะลุเป้าครับ
เรียบร้อย เราใส่ขวดที่สองครับ บีบต่อบีบต่อ ขันต่อขันต่อ เอาให้กันกัน คือเก่าพี่น้องคือเก่า หลายคือเก่าครับช่ำๆ
ไทบ้านมาแต่เกี่ยวหญ้า เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
คิดฮอดยายเลย เพิ่นลักเอาไปเฮ็ดฮวก เอาต่อครับ ทางนี้น้ำหวานหลาย มันคือบ่ไหลล่ะพี่น้อง
มันเป็นหยังคือบ่ไหล โอ้ย ผมก็ว่าอยู่ เบิ่งข้าวก่อนครับ ไหลแล้วครับ ไหลแล้ว
ผมว่าขวดครึ่งมื้อนี้ บ่อยู่ดอกขวดครึ่ง แต่ส่ำนี้ก็สิพอครึ่งแล้วครับ โอ้ย เหี่ย
อยากให้เบิ่ง อยากให้เบิ่ง น้ำหวานธรรมชาติ เอาละ นี่ครับ ป๊าด แม่มันมาแต่ไสหลายแท้ครับ แถวนี้สิบ่มีจักฮังอยู่บ่ผมว่า บ่ไหลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แสดงว่าน้ำผึ้งข้นแฮงครับ แม่นว่าตอมมาใส่บุครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ โอ้ เหยียบหนามพี่น้อง